สวัสดีค่ะ หลอนจากเรื่องจริงฉบับเรื่องยาวมาแล้วค่ะ ได้เวลามาเจอกันอีกแล้ว ก่อนจะมานำเสนอความหลอนกันแบบจุกๆ แอดมินอยากจะถามว่าที่บ้าน เอฟ ซี คนไหนฝนตกหนักบ้างคะ ที่ไหนน้ำท่วมบ้าง ช่วยเม้นกันมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แอดมินเป็นห่วงส่วนบ้านใครที่กำลังยังเหมือนอยู่ในช่วงฤดูร้อน แอดมินก็ขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะ แต่ผ่านพ้นไปให้เป็นฤดูฝนพลำๆน้อยๆก็พอ สบายๆก็พอค่ะ ไม่อยากเห็นที่ไหนน้ำท่วม เป็นห่วงทุกๆคนเลยนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ผ่านพ้นช่วงเวลาอันแสนที่จะไม่น่าพึงใจ ไวๆกันนะ เอาละค่ะ ทุกคนที่สุขกายสบายดี ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วกันนะคะโอเคค่ะ ก่อนจะมารับฟังหลอนจากเรื่องจริง ขอความร่วมมือสำหรับผู้ที่ยังไม่ Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่วยกันกดให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรามาเริ่ม อี พี นี้กันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในตอน ห้องใต้บันได ในบ้านหลังหนึ่งที่มีไฟในห้องนอนเล็กๆเปิดอยู่เพียงดวงเดียว นัทชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ พร้อมกับแก้วกาแฟร้อนๆควันกลุ่น ที่กำลังจะบอกว่าทุกแรงขับเคลื่อนพร้อมที่จะเริ่มงานที่เขาสนใจแล้ว เขากำลังไล่ดูข่าวเก่าจากหัวข้อข่าวเก่าของนักข่าวสายอาชญากรรม มันมีข่าวหนึ่งที่ทำให้เขาฉุกคิดว่าเขาควรจะรื้อข่าวนั้นมาเขียนในบล็อกของเขา แน่นอนว่านัทคือนักเขียนบล็อกแนวอาชญากรรม และเขาได้รื้อข่าวคดีฆ่าหันศพในบ้านจัดสรรย่านปทุมธานี และได้รับข้อมูลวงในเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่บ้านจันทองวิลล่า หญิงสาวหายตัวไปพร้อมกับลูกสาววัยหกขวบ แต่ไม่มีคนแจ้งหาย ไม่มีญาติ และไม่มีงานศพ บ้านนั้นจึงไม่มีใครอยู่มาเกือบห้าปีแล้ว นัดขมวดคิ้ว แน่นอนว่ามันฟังดูเป็นข่าวที่แปลกมากๆ คนหาย คนตาย แต่กลับไม่มีญาติ ไม่มีใครแจ้งความ ไม่มีงานศพบ้านเลขที่ ห้าสิบสาม ที่นัดได้ยินมาก่อนหน้าที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มนี้ เขาเคยได้ยินชาวบ้านร่ำลือกันว่า มองไปตอนกลางคืนจะเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเลือดหมู ยืนอยู่ตรงระเบียงบ้าน ทั้งที่บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่แล้ว นัดเริ่มสืบจากเบาะแสพบว่าผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ชื่อพี่หญิงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาววัยหกขวบ วันหนึ่งคนทั้งคู่ได้หายไปแต่ไม่มีการแจ้งความ และที่น่าประหลาดใจคือทะเบียนบ้านหลังนั้นยังมีชื่อของเธอหรือพี่หญิงอยู่เพียงคนเดียวไม่มีร่องรอยการย้ายเข้าของลูกสาวของเธอแต่อย่างใด และชื่อของพี่หญิงที่แหล่งข่าวบอกว่าถูกฆ่าหันศพและถูกนำไปทิ้งในป่าไม่ไกลกันนั้นไม่มีการจำหน่ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านแต่อย่างใด ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าก่อนที่จะมีข่าวว่าเธอถูกฆ่าหันศพแล้วทิ้งนั้นเธอมีแฟนใหม่ที่เพิ่งรู้จักผ่านทางแอปหาคู่และเขาคนนั้นถูกลือกันว่าเคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อน นัดเลื่อนดูข้อมูลไปพลางคิดไปพลางพบข้อมูลที่มีคนแนบไว้ในคอมเมนต์เป็นภาพถ่ายมุมต่ำที่ซูมเข้าไปยังระเบียงบ้านของบ้านหลังนั้นที่ดูทรุดโทรม หลังคาบ้านเริ่มจะยุบตัวผ้าม่านขาดวินและในภาพนั้นมีเงาคล้ายผู้หญิงยืนอยู่จริงๆแม้ภาพจะเบลอและแสงน้อย นัดรู้ได้ทันทีว่าภาพนั้นคือภาพจริงไม่ใช่การตัดต่อนัดเป็นนักเขียนบล็อกแนวอาชญากรรมที่เขียนและวิเคราะห์คดีฆาตกรรมจริงหลายคดีมีผู้อ่านตามหลักพันหลักหมื่นมันทำให้เขาคิดว่าหากเขาขุดเรื่องบ้านเลขที่ห้าสิบสามได้จริงๆมันอาจจะทำให้คนสนใจและรู้จักเขามากขึ้น นัดเริ่ม search ชื่อหมู่บ้านจาก Google Map และพบว่าบ้านเลขที่ห้าสิบสามอยู่ในซอยลึกสุดทางตันไม่มีบ้านอื่นติดข้างมีต้นไม้รกคลึ้มบดบังตัวบ้านจนแทบมิด มีผู้ใช้บางคนรีวิวในเว็บอสังหาริมทรัพย์ว่าบ้านดูเงียบดีแต่เหมือนมีคนยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านทุกทีและทุกครั้งที่มองจาก Google Map ยิ่งซูมใกล้บางทีเธอคนนั้นหันหน้ามามองด้วยซึ่งเป็นการรีวิวที่ชวนขนลุกมากๆเมื่อใครมาอ่าน นัดเองที่ได้อ่านก็รู้สึกตกใจไม่ใช่น้อย แต่เขาก็ยังคงค้นคว้าหาข้อมูลต่อไประหว่างที่นัดกำลังค้นคว้ารวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดในห้องนอนของเขาอยู่นั้นเขาเหมือนจะได้กลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วห้องซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีกลิ่นใดๆและในห้องนอนของเขาไม่มีแม้แต่ขยะสักชิ้นหนึ่งแล้วอยู่ๆโทรศัพท์มือถือของเขาได้เปิดโปรแกรมบันทึกเสียงขึ้นมาเองในตอนแรกนั้นมีแต่เสียงซาฟังไม่ได้ศัพท์ นัดจึงคิดว่ามือของเขาคงไปโดนแอปโปรแกรมอัดเสียง เขาจึงยื่นมือไปอีกทีเพื่อจะปิดแอปแต่ยังไม่ทันที่เขาจะกดปิดเขาได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงของผู้หญิงที่เป็นเสียงแหบๆสักๆเหมือนได้ใช้เสียงมามากจนแทบจะไม่มีเสียงแล้วเสียงนั้นร้องขอชีวิตเสียงนั้นมาได้ยังไง นี่เขาแค่เริ่มต้นค้นคว้าหาข้อมูลเขายังไม่ได้ไปสถานที่จริงนั้นเลยด้วยซ้ำแล้วเขาจะกดอัดเสียงมาได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าจะทำข่าวนี้ลงวล็อกดีหรือไม่เพราะนี่แค่เริ่มต้นเขายังต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ซะแล้ว เขายอมรับว่าความกลัวคืบคลานเข้ามาภายในจิตใจของเขา ความลังเลเริ่มเกิดขึ้นเพราะแม้แต่โทรศัพท์มือถือของเขาเขายังนำออกไปวางนอกห้องนอนเพราะเขาไม่รู้ว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้นจะดังขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ และเสียงนั้นก็ลบออกจากโปรแกรมไม่ได้ คืนนั้นเขานอนไม่หลับเขาจึงนอนไปคิดไปว่าเขาควรจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ความกลัวทำให้เขาต้องคิดให้ตกผลึกจะได้ไม่มีความค้างคาในใจ แต่แล้วเขากลับคิดที่จะกระทำที่สวนทางกับความกลัวเพราะเสียงขอความช่วยเหลือนั้นหรือไม่ไม่มีใครอาจคาดเดาใจของนัทได้ แต่นัทก็เผลอหลับไปจนได้และคืนนั้นเขาได้ฝันถึงบ้านหลังนั้นทั้งที่ยังไม่เคยไปจริงในฝันนัทเดินผ่านบ้านที่เงียบสนิทแต่รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนยืนอยู่หลังผ้าม่านชั้นสองและเมื่อเขาพยายามมองมันผ้าม่านมันขยับได้เองโดยที่ไม่มีลม ไม่มีใครดึงหรือกระชากมันออก สุดท้ายเมื่อเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมามันก็คือความฝันนี่เอง แต่ถึงแม้จะเป็นความฝันมันก็ทำให้เขาตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์อะไรบางอย่างในบ้านหลังนั้น เขาตัดสินใจขับรถไปยังหมู่บ้านจันทองวิลล่าในคืนนั้นคืนที่ฝนตกเพื่อดูให้เห็นกับตาว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรที่สลับซับซ้อนกว่าที่เขาได้ยินมาหรือไม่หมู่บ้านนั้นตั้งอยู่ชานเมืองมีบ้านจัดสรรประมาณห้าสิบหลังบางหลังยังมีคนอยู่บางหลังก็ร้างเหมือนหมู่บ้านที่ถูกลืม เมื่อเขาขับรถผ่านประตูรั้วที่ไร้ยามรักษาการบ้านเลขที่ห้าสิบสามอยู่สุดซอยพอดีไม่มีบ้านฝั่งตรงกันข้ามมีเพียงต้นไม้สูงและกำแพงซีเมนต์ของโครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จ ตัวบ้านทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัดสีที่เคยขาวกลายเป็นสีเทาหม่นม่านหน้าต่างยังปิดอยู่ทุกบานก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นนัดเดินเข้าไปสอบถามแม่ค้าร้านขายของชำใกล้ๆว่า ป้าครับบ้านท้ายซอยบ้านเลขที่ห้าสิบสามมีใครอยู่ไหมครับ หญิงสูงวัยหน้าตาเคร่งเครียดมองหน้าเขาก่อนจะตอบสั้นๆด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มีแต่ไม่ใช่แบบที่เอ็งคิดหรอก นัทแซงหัวเราะก่อนจะถามต่อว่า หมายถึงอะไรหรือครับป้า ป้าตอบว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นหรอก ขนาดคนเร่ร่อนเข้าไปแอบนอนตอนกลางคืนยังวิ่งหนีกระเจิงมานักต่อนัก และอีกหลายคนที่เคยเห็นผู้หญิงเสื้อสีแดงเลือดหมูยืนอยู่ตรงระเบียงตลอดทั้งคืน ไม่ขยับไม่ไหวติง แม่ค้าหยุดพูดหันไปหยิบของใส่ถุงให้ลูกค้าอีกคนราวกับไม่อยากขยายความต่อ นัดเดินกลับมายังที่รถและนั่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง เขาหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิดระบบค้นหาทะเบียนราษฎร์ที่เคยใช้งานสืบข้อมูลคดีเก่าๆชื่อของหญิงสาวที่ใช้ในทะเบียนบ้านนี้คือพัชรีแต่คนในหมู่บ้านเรียกเธอว่าพี่หญิง เธอย้ายเข้ามาเมื่อหกปีก่อนพร้อมลูกสาววัยหกขวบ ไม่มีสามี ไม่มีญาติเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร แต่ชื่อของเธอในทะเบียนราษฎร์ยังคงอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบสามลูกสาวของเธอไม่มีชื่อปรากฏในการย้ายเข้าออกราวกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน นัดกดเซฟข้อมูลทั้งหมดแล้วหยิบกล้องและเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาตรวจเช็คเพื่อจะเก็บหลักฐานทั้งภาพและเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว นัดมายืนอยู่หน้าบ้านเลขที่ห้าสิบสามสังเกตบริเวณโดยรอบรั้วบ้านเหล็กดัดขึ้นสนิมเขาแค่ผลักมันก็เปิดออกเสียงดังเอียดประตูไม้เก่าๆที่บวมจากความชื้น เขาเอื้อมมือไปจับลูกบิดแล้วหมุนเบาๆมันเปิดออกมาได้มันไม่ได้ล็อก ภายในบ้านเงียบกริบ กลิ่นอับของบ้านที่ไม่มีคนอยู่ผสมกับกลิ่นบางอย่างที่เขาบอกไม่ถูกมันเหมือนกลิ่นของเสื้อผ้าเก่า กลิ่นฝุ่นและกลิ่นสาบนัดเปิดแฟลชมือถือส่องดูโดยรอบห้องรับแขกยังคงมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ครบ โซฟาเก่าตู้โชว์ที่มีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนั่งเรียงกันและทีวีจอตู้ที่ถูกถอดปลั๊กทิ้งไว้ บนโต๊ะหน้าจอทีวียังมีแก้วน้ำพลาสติกวางคว่ำอยู่คู่กับของเล่นเด็กชิ้นหนึ่ง นัดเดินช้าๆไปที่บันไดไม้เพื่อที่จะขึ้นชั้นสองแต่เขาก็ต้องสะดุดตากับประตูไม้เล็กๆใต้บันได นัดลองหมุนลูกบิดดูแต่มันถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา เขายกกล้องขึ้นมาติดไว้ตรงมุมห้องพร้อมเปิดบันทึกเสียงขณะกำลังหมุนสำรวจหามุมดีๆเสียงกุกกักกุกกักดังเบาๆมาจากใต้บันได เขาหยุดนิ่งและได้ยินเสียงแหบนั้นที่เคยได้ยินจากแอปบันทึกเสียงของโทรศัพท์ว่า ช่วยด้วย นัดรีบถอยหลังทันทีแต่พอหันกลับไปมองบันไดบนขั้นที่สามของบันไดไม้กลับมีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นรูปฝ่าเท้าเล็กๆปรากฏขึ้นช้าๆทีละรอย นัดช็อกจนเผลอถอยหลังไปชนผนังในหัวคิดของเขาคิดเพียงอย่างเดียวว่าต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนจะออกไปมือของเขาดันไปเกี่ยวเข้ากับกล่องเล็กๆที่วางอยู่บนชั้นบันไดมันคือกล่องเหล็กบุสนิมที่ข้างในมีแค่ภาพถ่ายเก่าเพียงหนึ่งใบเป็นภาพถ่ายของพี่หญิงกับชายคนนั้นที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนใหม่ของเธอ หลังจากออกมาจากบ้านได้นัดกลับมาที่รถในสภาพที่เหงื่อชุ่มตัวมือไม้สั่นไปหมด เขาใช้เวลาอยู่ในรถกว่าครึ่งชั่วโมงเพื่อรวบรวมสติก่อนจะถอด memory ออกมาจากกล้องและเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กทันที ภาพในคลิปนั้นนิ่งสนิทอยู่พักใหญ่ก่อนจะเริ่มมีเสียงบางอย่างดังขึ้นแต่มันเป็นเสียงฝ่าเท้าก้าวบนไม้และเสียงที่พูดว่า ช่วยด้วย อย่าเพิ่งไป นัดตาเบิกโพลงขนลุกตั้งเขารีบตัดคลิปสั้นเฉพาะช่วงเสียงนั้นแล้วส่งให้พี่เบิ้มเพื่อนนักข่าวรุ่นพี่ที่สนิทกันมากพร้อมพิมพ์ข้อความสั้นๆไปบอกว่า พี่ผมว่าผมเจอสิ่งลี้ลับในบ้านหลังนี้ ภายในเวลาไม่นานพี่เบิ้มโทรกลับมาและพูดว่าไอ้นัทมึงต้องแจ้งตำรวจ นัทพูดว่าเรื่องอย่างนี้จะแจ้งยังไงพี่ พี่เบิ้มรีบพูดว่าแต่มึงต้องแจ้งมึงต้องเอาไฟล์เสียงนี้ไปให้ตำรวจ นัดเงียบเขานึกถึงรอยเท้าเปียกเล็กๆที่เห็นบนบันไดราวกับเป็นเท้าของเด็กเล็กเขาตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจพร้อมนำภาพจากกล้องรูปถ่ายเก่าและพิกัดบ้านไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยเข้าไปยังบ้านหลังนั้นพร้อมกับนัดในฐานะผู้แจ้งเบาะแส ประตูใต้บันไดถูกงัดออกแต่กลับพบว่าหลังบานประตูนั้นเป็นปูนที่โบกหนาทึบไม่มีช่องว่างใต้บันได จนทุกคนแปลกใจ แต่นั่นมันก็ยิ่งเป็นที่น่าสงสัยเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทุบปูนที่โบกหนาและใช้เวลาสักพักใหญ่ๆถึงจะทะลุห้องใต้บันไดเข้าไปได้ แต่กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงพวยพุ่งจนเจ้าหน้าที่ต้องถอยกลูด ภายในนั้นพวกเขาพบเข้ากับโครงกระดูกของผู้ชาย เมื่อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและชันสูตรศพชายผู้นั้นกลับพบว่าชายผู้นั้นคือแฟนใหม่ของพี่หญิง ที่เจอกันในแอปหาคู่นั่นเอง ชายคนนั้นออกจากคุกได้ไม่นานในคดียาเสพติดชายคนนั้นไม่มีใครไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติเพราะเขาโตมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อเขาหายไปจึงไม่มีใครแจ้งความ นัดยืนงงอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ว่าเสียงแหบที่ขอความช่วยเหลือเขาก็คือเสียงของชายคนนี้นี่เองไม่ใช่เสียงพี่หญิงอย่างที่เขาเข้าใจ คนที่โดนฆ่าหันศพกลับเป็นชายคนนี้โดยพี่หญิงเอง พี่หญิงทำคนเดียวได้ยังไง แล้วพี่หญิงกับลูกสาววัยหกขวบล่ะเธอตายยังไง ข่าวลือที่ว่าพบศพถูกฆ่าหันศพอยู่ในป่านั่นแปลว่าพี่หญิงถูกฆ่าหลังจากจัดการกับชายคนนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกสาวของเธอล่ะอยู่ที่ไหนทำไมถึงไร้ร่องรอย แล้วใครล่ะที่ฆ่าพี่หญิง เมื่อนัดต้องการความกระจ่างและแปลกใจที่ไม่มีใครแจ้งความคนหายถึงแม้อาจจะทราบมาบ้างแล้วว่าพี่หญิงถูกฆ่าไปแล้วแต่เขาต้องการรู้ว่าใครฆ่าพี่หญิงและลูกสาวของพี่หญิงจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าถูกขบวนค้ามนุษย์จับไปหรือไม่ เขาจึงตัดสินใจแจ้งความเพื่อเดินเรื่องดังกล่าวด้วยตนเองแต่ตำรวจได้พูดว่าถึงคุณนัทไม่แจ้งความแต่ทางเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป เพราะคดีดังกล่าวมีเงื่อนงำที่ต้องหาที่มาที่ไปและข้อเท็จจริงให้ได้ นัทขอบคุณตำรวจก่อนที่จะกลับบ้านไป ในวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรแจ้งนัทให้มาพบที่สถานีตำรวจด่วนนัทจึงรีบเดินทางไปในทันทีสิ่งที่นัทเห็นในห้องสืบสวนสอบสวนนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ ป้าที่ขายของชำที่เขาเคยเข้าไปหาข้อมูลที่กำลังมองเขาด้วยสายตาที่เครียดแค้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตามอมแมมกำลังคุ้มดีคุ้มร้ายเธอคนนั้นใส่เสื้อสีเลือดหมู นัทนึกขึ้นได้ในทันทีว่าหญิงคนนี้นี่แหละที่เขาเคยเห็นจากการซูมภาพของผู้รีวิวท่านหนึ่งและจากการซูมของ Google Map ด้วยตัวของเขาเอง นัทถามเจ้าหน้าที่ว่ามันหมายความว่าไงครับ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าหญิงเสื้อเลือดสีเลือดหมูคนนี้ชื่อพัชรีหรือพี่หญิงนั่นเองเธอยังไม่ตายแต่เธอเสียสติในคราวที่เธอตกบันไดแท้งลูกตอนอายุครรภ์เกือบเกือบเก้าเดือนโดยลูกของเธอไหลออกมาสามีของเธอซึ่งหนีไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เธอเริ่มตั้งครรภ์ทำให้เกิดความเสียใจซ้ำๆทำให้เธอถึงขั้นเสียสติไปในทันทีที่รู้ว่าเสียลูกไป เธอสับลูกเป็นชิ้นๆก่อนที่จะนำไปทิ้งในป่าไม่ไกลบ้านแต่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจพบเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานพอสมควรและมีข่าวลือว่าแฟนใหม่ของพี่หญิงหรือพัชรีเป็นคนฆ่าพี่หญิงและสับเธอจนเละไม่มีชิ้นดีเมื่อไม่มีใครแจ้งความและชาวบ้านหลายๆคนยืนยันว่านั่นคือศพของพัชรีที่โดนแฟนใหม่ฆ่าตายเรื่องจึงเงียบแต่เหตุการณ์เมื่อคืนก่อนที่เจอศพแฟนใหม่ของพัชรีใต้บันไดทำให้ตำรวจเกิดความสงสัยและมอบหมายให้ชุดสืบแอบดูบ้านหลังนั้นทั้งคืนจึงพบว่าเวลากลางวันพัชรีจะถูกป้าร้านขายของชำซึ่งเป็นแม่แท้ๆของพัชรีนำตัวเธอมาซ่อนไว้ในป่าหลังร้านขายของชำของแกโดยล่ามโซ่เอาไว้ พอตอนกลางคืนก็ได้ปล่อยเธอไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อไปหาลูกของเธอเธอว่าอย่างนั้น ถ้าป้าร้านขายของชำไม่ยอมปล่อยเธอเธอจะคลุ้มคลั่งโวยวายและอาจจะมีใครได้ยินก็ได้ ดังนั้นเวลากลางค่ำกลางคืนที่ทุกคนเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเลือดหมูที่ยืนอยู่ที่ระเบียงทุกวันนั่นก็คือพัชรีนั่นเองพัชรีที่ยังไม่ตาย เธอเป็นคนฆ่าแฟนใหม่ของเธอเองโดยที่แฟนใหม่ของเธอไม่รู้ว่าเธอเสียสติ เมื่อเจ้าหน้าที่ถามป้าที่ขายของชำว่าร่วมมือกันฆ่ากับลูกสาวหรือเปล่าป้ารีบปฏิเสธและบอกว่า ไม่ไม่มันทำของมันเองมันเอาเบียร์ผสมยานอนหลับให้แฟนมันกินพอแฟนมันหลับมันลากไปห้องใต้บันไดแล้วมันจัดการของมันเองป้ามีหลักฐานป้าเก็บเมมกล้องเอาไว้แล้วบ้านหลังนี้เคยมีกล้องวงจรปิด เมื่อตำรวจได้ตรวจดูหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นจริงอย่างที่ป้าร้านขายของชำเล่าทั้งหมด ป้าจึงต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักพิงกับคนร้ายส่วนพัชรีจะต้องส่งบำบัดจิตให้หายขาดก่อนที่จะถูกดำเนินคดีต่อไป นัดยืนฟังอ้าปากค้างอยู่นานและเผลอพูดขึ้นว่าแล้วรอยเท้าเด็กที่เขาเห็นที่บันไดล่ะ พัชรีพูดขึ้นมาทันควันว่า ก็ลูกฉันไง ลูกฉันเองมันก็ต้องตัวโตขึ้นสิ เพราะมันจะได้วิ่งตามฉันทัน มันอายุหกขวบแล้วนะ ใครๆก็รู้ ใครๆก็เห็น ป้าขายของชำพยักหน้าช้าๆก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาแล้วพูดว่า ยายขอโทษนะหลานที่ไม่เคยทำบุญให้เอ็งเลย เอ็งก็เลยติดค้างอยู่แบบนี้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที จะหวังบุญจากแม่ของเอ็งก็คงอีกนานมันสติไม่ค่อยดีไม่รู้เมื่อไรจะหาย ไปผุดไปเกิดซะเถอะนะ อย่าวิ่งตามมันอยู่เลยหลานยาย นัดอ้าปากค้างเท้าเล็กๆที่เขาเห็นคือเท้าเด็กน้อยลูกของพัชรีนั่นเอง แต่เป็นเท้าของวิญญาณเด็ก สุดท้ายแล้วนัดเองล้มเลิกที่จะทำวล็อกในข่าวของพัชรีเพราะเขารู้สึกสงสารในชะตาชีวิตของพวกเขาทุกคนที่น่าเวทนาเหลือเกินแต่ถึงเขาจะไม่ทำร็อกของข่าวนี้แต่เขาก็กลับเป็นที่โด่งดังมากขึ้นในชั่วข้ามคืนเพราะเขาเป็นตัวคลายปมที่ทุกคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าพัชรีถูกฆ่าหันศพแล้วไปทิ้ง เพราะแท้ที่จริงแล้วชายที่เคยตกเป็นจำเลยของสังคมเพราะถูกเชื่อว่าฆ่าพัชรีคือคนที่ถูกพัชรีฆ่าซะเองที่ห้องใต้บันไดนั้น และเด็กหกขวบที่ชาวบ้านเห็นจริงๆจึงเป็นเรื่องใหม่ที่ชาวบ้านกล่าวขานกันต่อไป จนกว่าเธอจะไปเกิด สุดท้ายแล้วชีวิตคนเราก็วนๆเวียนๆอยู่แค่นี้ วนเวียนอยู่กับรักโลภโกรธหลง จนเป็นเหตุให้ฆ่ารันฟันแทงและแค้นอาฆาตต่อกัน บางก็คาดหวังจนเสียผู้เสียคนบางก็ไม่รู้จักพอจึงทำให้สิ่งที่กระทำลงไป มีผลย้อนกลับมาเสมอๆทำเรื่องดีๆก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ทำเรื่องชั่วช้าก็มักจะหนีเรื่องที่เจอเจอที่เลวร้ายไม่ได้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นคำนี้ไม่เกินจริง อยากได้ชีวิตแบบไหนก็ต้องออกแบบเอาเองออกแบบด้วยการมีสติไม่ใช่การคาดหวังสติเท่านั้นที่จะนำพาเราไปในทางที่ทำให้ชีวิตเราดีหรือไม่ดี ด้วยความปรารถนา ดี จาก หลอนจาก เรื่อง จริง